ทำไม Yamaha R9 ถึงได้เป็น Bike of the Year ทั้งที่มันไม่ใช่รถที่แรงที่สุด และไม่ใช่ซูเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซี คำตอบก็คือเพราะมันเข้าใจคนขี่มากกว่ารถสปอร์ตคันไหนในยุคนี้ R9 ใช้เครื่องยนต์ CP3 ที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดมาไว บิดติดมือ ขี่สนุกตั้งแต่รอบต่ำ Yamaha วางตำแหน่งมันเป็นซูเปอร์สปอร์ตยุคใหม่ แรงพอที่จะลงสนาม แต่ไม่สุดโต่งจนขี่ในชีวิตประจำวันไม่ได้ และช่วงล่างถูกเซตมาให้balance อย่างดี นิ่งในทางโค้ง มั่นใจในความเร็ว ดีไซน์ที่ดูสปอร์ตดุดัน แต่ท่านั่งไม่ก้มจนปวดหลัง ขี่ไกลได้ ขี่ทุกวันยังได้เลยครับ และที่สำคัญที่สุด ราคาและการเข้าถึงมันสมเหตุสมผลกว่าซูเปอร์ไบค์ระดับท็อป นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่มันได้ Bike of the Year ปี 2025